สมการรอคอยพี่น้องคะของแม่ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะที่ตั้งหน้าตั้งตารอว่าวันไหนนะคะเพลงเอิญขอในอายของเด็กหญิงอะอายสกุณาพรคนนี้จะถึงหนึ่งล้านวิวเสียทีพี่น้องคะจนล่าสุดเนี่ยนะคะ ทะลุหนึ่งล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องณตอนนี้นะคะสาวพลอยเนาะกำลังอัดคลิปอยู่ในเวลาประมาณ สี่หกโมงแรกพี่น้องคะตอนนี้คือ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย อีกแค่เพียงนิดเดียวก็ถึงหนึ่งล้านแล้วเราเชื่อว่า ไม่เกินหนึ่งทุ่มพี่น้องคะหนึ่งล้านแน่นอนเพราะว่าทุกคน เอฟ ซี ตตอนนี้พี่น้องคะพากันปันพากันเบิง ให้กำลังใจอีหลาค่อยปันวิวอีหลาณวินาทีนี้แล้วก็ตอนนี้นะคะพี่น้องคะซ้อมพ่อยกับตอนนี้คือแบบว่าดูไปหลายช่วงแล้วสำหรับเพลงนี้เอิญคนในอายนะคะก็คือปั่นวิวให้น้องไปด้วยเนาะสำหรับการที่ว่าจะครบหนึ่งล้านวิวแล้วนั่นเองค่ะนี่เลยพี่น้องคะณตอนนี้อะเมื่อกี้ดูมาพี่น้องณตอนนี้เอิญขวัญในอายนะคะพี่น้องคะอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบ พี่น้องคะนี่เลยคือแบบว่าเนี่ย ใจจดใจจ่อและเราเชื่อว่าหลังบ้านคงจะถึงล้านวิวแล้วหรือเปล่านั่นเองค่ะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้นะคะสาวพลอยเนาะก็ได้ช่วยปั่นวิวไปด้วยแล้วก็ช่วยโพสต์กระจายข่าวไปด้วยว่าแฟนคลับขาคนไหนเนาะที่ว่างก็ช่วยมาปั่นวิวให้น้องอายสุนพรได้นะคะคือยินดีกับน้องนั่นแหละถึงว่าถึงจะไม่ถึงล้านวิวในวันเดียวอาจจะถึงภายในแบบว่า ถึงจะหนึ่งเดือนอะถึงจะหนึ่งเดือนหรือว่าวันต่อไปมันก็ยังไงก็ถึงล้านเหมือนเดิมอะก็เชื่อว่าน้องก็คือสามารถที่จะทำทะลุเป้าไปได้ในยอดวิวในครั้งนี้นั่นเองค่ะว่าแต่ละครั้งเนาะที่ลงก็เออพี่น้องคะแฟนคลับให้การตอบรับให้การ support ดีอาจจะช้าหน่อยแต่ชัวร์นะนั่นเองค่ะพี่น้องคะสำหรับทุกๆอย่างเนาะของน้องละอายสกุณาพรนี่ค่ะพี่น้องคะเชื่อว่าถ้าสาวพลอยอัดจบคลิปนี้พี่น้องคะหนึ่งล้านแน่นอนสมกับคำที่แฟนคลับบาพี่น้องครับมือเศร้าแล้วพี่น้องมือเศร้าพ่อพี่บอสค่ะบอกว่าพี่น้องอีกเจ็ดพัน อีกเจ็ดพันเท่านั้นจะครบหนึ่งล้านจะซอยกันด้วยครับเนี่ยพี่น้องคะแล้วแฟนคลับใครได้เห็นน้องก็ต่างเข้าไปดูเข้าต่างไปกดไลค์กดแชร์ทำนองนี้ค่ะพี่น้องเออพุ่นอ่ะออนซ่อนน้ำเพลินอีหลีกับทั้งขายเพลงเนาะทั้งน้องทั้งบอสทั้งยานั่นน่ะนะคะโอ้โหเนี่ยพี่น้องคะแล้วเรามาดูล่าสุดค่ะล่าสุดสำหรับคอมเมนต์นี้แฟนคลับว่าอย่างไรบ้างนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราขอแยกกดล่าสุดอ่าพี่น้องคะเนี่ย แฟนคลับประมาณเกือบร้อยคนน่ะพากันปั่นและบอกว่าอ่าไหนล่ะพี่น้องครับบอกว่าใกล้ล้านแตกแล้วค่ะจะถึงล้านแล้วนะเนี่ย หนึ่งวิสองวิสามวิเนี่ยค่ะพี่น้องคะปั่นวิวค่ะมาดูต่อกันค่ะนี่ค่ะ พี่น้องคะพลัง เอฟ ซี ของเฮาก็คือแบบว่าทำงานแน่นอนเลยสำหรับอาอายสกุณพรนะคะพี่น้อง ขออนุญาตรีบางครั้งหนึ่งตอนนี้ก็คือเป็นเวลาหาโมงเคิงพี่น้องคะหาโมงเคิงเนาะตอนนี้ยอดวิวอยู่ที่ เก้าหมื่น เอ้ย เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน จะสองร้อยเกือบสามร้อยแล้ว นั่นเอง โอ้โห พี่น้องคะไม่ธรรมดาสำหรับอะอายสกุณพรเด็กน้อยที่โอ้ยพี่น้องคะผ่านอุปสรรคมากมาย ลบคำสบประมาทมายังแบบว่าทุกๆอย่าง มันผ่านมาได้โดยที่แบบว่าเด็กคนนี้คือแบบว่ายังไงล่ะคอยมีบุคคลที่อยู่เบื้องหลังบุคคลที่คอย support เหมือนกับว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนาะคอย support คอยหนุนหลังให้เด็กคนนี้ก้าวต่อไปอย่างดีมากๆเลย นั่นเองพี่น้องคะแล้วโอ้โหไปทำการแสดงที่ไหนก็ตาม แฟนคลับตามไปเบิร์ดไหมาลงมาไล่นะคะไหมาไล่ไหแบบว่า ทั้งมาลัยทั้งอ่าเหมือนกับของใช้ของกินเนาะพี่น้องรวมไม่ว่าจะเป็นรถแห่นะคะรถแห่หรือว่างานแต่ละงานนะนะพี่น้องเนาะเป็นคณะหมอลำเสียงหกนะคะ ไปไหนแฟนคลับตั้งหน้าตั้งตารอแต่เด็กคนนี้จริงๆมันกับว่าเออเนี่ยเด็กคนนี้มีพรสวรรค์นะมีแบบว่ามันมี อะไรที่เราแบบสัมผัสไม่ถึงนะคะพี่น้องเนาะในเรื่องที่ว่าเออเข้ามาครั้งแรกเข้ามาแบบแรกแฟนคลับให้การตอบรับดีจังแฟนคลับให้การรักให้การเอ็นดูดีจังเลยเด็กคนนี้พี่น้องค่ะแมนบออุ้ยเยอะแยะมากมายเนี่ยและแต่ละคนแบบพี่น้องค่ะเอาคลิปน้องลงเอาเรื่องราวโมเมนต์น้องลงเยอะๆเนี่ยถ้าใครเบื่อใครเหงาใครเศร้าไม่มีอะไรทำไปดูคลิปเลยค่ะแฟนคลับอ่าไม่ว่าจะเป็นทางบุคลากรเนาะถ่ายคลิปน้องลงอ่าเรานะคะก็สามารถไปดูได้สำหรับไอซ์สุนพรพี่น้อง รับรองไม่ผิดหวังไปไหนก็มีแต่ความสนุกความเฮฮาไปไหนก็มีแต่คนรักจริงๆเด็กคนนี้คือพูดหลายคลิปมากพี่น้องคะว่าอาอายสุนพรครบจบที่เด็กคนนี้ตั้งแต่พูดคลิปมาจะเข้าหนึ่งปีแล้วสำหรับเด็กคนนี้เนาะก็คือทุกอย่างลงตัวครบจบ พี่น้องใครสังเกตหรือว่าใครคิดเหมือนกันไหมกับที่สาวคอยว่าเด็กคนนี้มันมีทุกอย่างในการที่แบบว่าอ่ะยกตัวอย่างเลยการเล่นการร้องการล่ำการเล่นกีฬากีฬาการแสดงการการนี่เหมือนกับว่าน้องมีความพัฒนาเนาะมีความพยายามให้แต่ละครั้งให้ทำออกมาได้โดยดีแต่ละครั้งโอเคมอบหมายนี้นะหนูทำอย่างนี้นะนั่นเองค่ะแล้วก็เชื่อว่าเด็กคนนี้คืออนาคตไปไกลแน่นอนพี่น้องเนี่ย เยอะๆรูปราวเรื่องราวน่ารักของเด็กคนนี้บอกได้กว่าว่าพี่น้องคะหลายอีหลี และทุกวันนี้คือเป็นขวัญใจมหาชนเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับพ่อลูกคู่นี้นั่นเองค่ะนี่เลยเป็นโมเมนต์เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยนะคะสำหรับพ่อจ๋าลูกจ๋าเนาะนี่ค่ะพี่น้องคะเนี่ยให้เราได้เห็นกันบ่อยๆอาจจะไม่ร้องเพลงคู่บนเวทีไม่ร้องเพลงคู่พ่อลูกคู่กันเนาะแต่ก็ทีนี้เราเห็นกันในเบื้องหลังทางบุคลากรบางคนนะคะที่ถ่ายลงว่าโอเคพ่อลูกคู่นี้กำลังเล่นหยอกล้อกันกำลังแบบว่าสร้างความมวลค ความซื่นให้แฟนคลับที่เพิ่นบ่ได้เห็นอันหลังฮ้านเนาะพี่น้องเนาะได้เห็นกันอันนี้คือเป็นเรื่องราวที่แฟนคลับหลายคนก็ตั้งหน้าตารอในโมเมนต์ที่อยากเห็นพ่อลูกคู่นี้หยอกกันเล่นกันน่ารักมุ้งมิ้งนะพี่น้องเนาะนี่แหละก็ขอเป็นกำลังใจกับอ๊ะอายสกุณาพรก็ทางทีมงานทุกๆคนเลยนะคะไปไหนก็มีแต่คนรักคนเมตตาเนาะแล้วก็เด็กคนนี้คืออีกไม่นานจะเปิดเทอมแล้วแล้วก็ช่วงนี้คือเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนั่นเองค่ะแถมต้องเรียนพิเศษเออพี่น้องแถมต้องเรียนพิเศษอีกก็คือเชื่อว่า เชื่อว่าคงจะทำให้ถึงฝันตัวเองนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะเก็บเงินคือจังว่าแหละเก็บเงินซื้อบ้านซื้อที่ดินซื้อทุกอย่างที่ตั้งเป้าไว้ตั้งแต่วันเริ่มต้นที่ก้าวขาเข้ามาสู่องค์กรเสียงวิหกที่บอกว่าอยากมีบ้านอยากมีที่ดินให้กับปู่กับย่าเชื่อว่าพี่น้องคะเก็บไปเรื่อยๆเนาะทางบอสทางอ่าทางพ่อจ๋านะคะก็เก็บให้น้องด้วยทางน้องทางยาก็เก็บให้อันนี้ก็รอดูนะคุณทั้งหน้าพี่น้องคะไม่แน่นะคะอาจจะมีบ้านอาจจะได้สร้างบ้านมีรถให้กับทางปู่กับย่าได้สมแบบว่า สมการรอคอยสมเกียรติที่โอ้โหพี่น้องบุคคลที่สำคัญที่สุดในชีวิตของอีหลาก็คือนี่แหละคุณยานี่แหละพี่น้องคะที่คอยเลี้ยงที่คอยอบรมสั่งสอนอีหลามาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็ส่งไม้ต่อไปให้กับทางพ่อจ๋าคือบอสนกพงศกรที่รับมาเป็นลูกสาวบุญธรรมนั่นเองพี่น้องคะเนาะรับรองว่าติดตามเด็กคนนี้ไม่ผิดหวังจริงๆสำหรับอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหคค่ะไปไหนก็มีแต่คนรักคนเมตตาคนคอย support แล้วก็ยินดีกับน้องด้วยนะคะสำหรับเพลงที่เพลงที่สามเนาะเพลงที่สามสำหรับอ๊ะอายสกุณาพรก็คือตอนนี้นะคะแตกล้านไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะแล้วก็รอชมรอฟังเพลงใหม่กับน้องอีกว่าจะมาในแนวไหนสไตล์ไหนเออให้เราได้แบบว่าโจะบอมวนบอเสาบอสีนอกก็ต้องติดตามตอนต่อไปค่ะพี่น้องคะสำหรับวันนี้นะก็ขอเพียงลาเพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปกันค่ะ